สวัสดีครับ อยู่กับยูนชาแนลนะครับ จะพาทุกคนมาแก้ปัญหาเรื่องน้ำเลี้ยงออกเยอะนะครับผม น้ำเลี้ยงของยางพารา เวลาเรากรีดนะครับผม สาเหตุของต้นยางนะครับที่น้ำเลี้ยงออกเยอะ ก็เกิดจากเราใส่ปุ๋ยนะครับ เราใส่ปุ๋ยแล้วก็พื้นที่ของยางพาราที่เราปลูกนะครับผม น้ำเลี้ยงจะชอบออกช่วงตรงที่ลุ่มนะครับผม ที่ลุ่มของสวนแล้วก็ที่ต่ำๆนะครับ น้ำเลี้ยงจะออกเยอะ ตอนกรีดนี่ได้เยอะนะครับ แล้วก็หยอดไปปุ๊บ จะเหลือนิดเดียวนะครับ แล้วก็เป็นสาเหตุของการหยอดน้ำกรดบวมนะครับ น้ำเลี้ยงเยอะเราจะหยอดน้ำกรดบวม แล้วก็หยอดไม่แข็ง ยางเน่านะครับ วิธีแก้ปัญหานะครับของผมก็คือ เอาสูตร 0060 เพียวๆนะครับ มาหว่านนะครับ อย่างโซนนี้นะครับผมน้ำเลี้ยงจะออกเยอะเป็นพิเศษหน่อย โซนนี้ซึ่งจะเป็นโซนที่มีน้ำขังนะครับ โซนที่มีน้ำขัง เวลากรีดนะครับได้น้ำยางที่เยอะนะครับ แต่ว่าน้ำที่ผสมที่ปนออกมาก็คือน้ำเลี้ยงนะครับ น้ำเลี้ยงก็จะเยอะตามไปด้วยนะครับ ก็เลยจำเป็นต้องมาใส่ปุ๋ยเป็นบางเขตเป็นบางพื้นที่นะครับ อย่างเช่นพื้นที่สูงก็จะเนื้อน้ำยางก็จะเข้มข้นนะครับ แต่พื้นที่ต่ำๆน้ำเลี้ยงก็จะออกเยอะนะครับ ผมก็เลยจึงแบ่งโซนๆนะครับ ตรงนี้ผมจะใส่ 0060 ไปก่อนนะครับผมเพื่อปรับน้ำยางให้มันเข้มข้นนะครับ ใส่เป็นที่เป็นที่ไปเลยนะครับผม บางท่านก็จะใส่สูตรเดียวเสมอไปเลยก็ได้นะครับ แล้วก็คอยดูน้ำยางว่ามันจะออกเท่ากันไหม พอตรงไหนออกน้ำเลี้ยงเยอะก็ค่อยปรับสูตรหลังให้เยอะขึ้นนะครับ นี่ครับผมเดี๋ยวค่อยมาติดตามดูว่ามันจะออกข้นไหมนะครับผม แล้วก็วันนี้ก็จะมาพูดเรื่องเปิดหน้ายางสองหน้านะครับ นี่ต้นข้างหน้านี้ เปิดหน้ายางสองหน้ามันจะเป็นอะไรไหมนะครับ ต้นยางมันจะโทรมไหมนะครับ ต้นยางไม่โทรมนะครับ เปิดหน้าสองหน้านะครับ ถ้าเราเลือกต้นยางที่ใหญ่พอสมบูรณ์พอนะครับผม อย่างต้นใหญ่ต้นนี้ก็เปิดสองหน้าได้นะครับ ไม่เป็นไร แต่ถ้าต้นเล็กประมาณนี้ก็ไม่ควรเปิดสองหน้านะครับ แต่ต้นใหญ่ประมาณนี้ควรที่จะเปิดสองหน้านะครับ ก็ต้องเลือกต้นที่จะเปิดสองหน้านะครับ สำหรับการเปิดสองหน้าของสวนเราก็เปิดมาหลายปีแล้วนะครับ ต้นที่ใหญ่ๆ เราก็เปิดสองหน้านะครับ มันก็ไม่เห็นจะโทรมนะครับ ไม่เห็นจะเป็นอะไรนะครับ นี่ครับ เปิดได้ครับสองหน้า หลายๆ ต้นก็เปิดนะครับ เชื่อว่าหลายๆ คนก็เปิดสองหน้าเหมือนกันนะครับ แล้วก็บางคนก็ไม่กล้าเปิดนะครับ ว่ากลัวว่าต้นยางจะตาย นี่ครับ บำรุงดีๆ เปิดได้นะครับผม เปิดได้ วันนี้ก็พาทุกคนมาแก้น้ำเลี้ยงเยอะนะครับ ก็ใส่ปุ๋ย 0060 แล้วก็มาติดตามผลกันต่อไปว่าน้ำเลี้ยงจะเยอะไหมนะครับผม ลดการหยอดน้ำกรดบวมด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับ